สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ครับมาพบกับลังที่สองนะครับลังที่สองนะฮะจะไม่รวมกับลังลุ้นโชคนะครับนี่ลังลุ้นโชคด้านหลังพี่นี่ลังลุ้นโชคนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับขึ้น อ่าหมายเลขที่เหลือของลังลุ้นโชคอยู่นะครับนะนี่ขึ้นให้เลยนะครับ นะสามารถเลือกเลขได้เลยนะครับที่ยังไม่มีป้ายปิดไว้นะครับสามารถเลือกได้เลยครับรุ่นละสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ส่วน อี พี นี้ครับเป็นเหมือนเดิมครับมาแกะให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็นะฮะสามารถปิดตามที่ อ่าวางไว้ได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวหากชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่นะฮะเดี๋ยววันนี้น้องขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พี่น้องได้เลยนะครับนะสำหรับหลังใหม่นะฮะขออนุญาตแกะเลยนะครับส่วนใครจะลุ้นลุ้นได้นะพี่นะนี่ แปะเลขไว้แล้วนะครับเราจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับอ่ารายการที่เราจะมาเปิดโชว์นะครับจะไม่มายุ่งเลยฮะ นี่ฮะ เลือกเลขตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่ได้เลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกันต่อนะฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ แป๊บนะครับ เนี่ย เรามาเปิดกันเลยครับพี่นะฮะมาเปิดกันเลยครับ นะฮะ รุ่นนี้ก็มีประมาณนี้พี่ชายนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดการคะเลยนะครับนะมาเปิดการคะแล้วกันเลยนะครับ นะฮะ ชอบถูกใจกันไหนก็สามารถปิดคำได้เลยนะพี่นะ นะครับนะครับ เปิดโชว์เลยครับนะฮะ โอ้รอบละสามสิบหกรายการนะครับรอบละสามสิบหกรายการทั้งหมดผมจะเปิดอ่าสามรอบนะฮะสามตอนนะพี่นะฮะ สามตอนนะครับอ่าโอเคนะ นะครับขอโทษด้วยครับพี่นะครับมือไปโดนครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพี่นะครับว่าได้ทั้งหมดกี่องค์นะครับนะเดี๋ยวแป๊บนะพี่ชาย เต็มกระดานนะครับเอาเต็มกระดาน นี่ครับใครจะลุ้นนะพี่สามารถลุ้นได้เลยนะครับลุ้นได้เลยจะไม่เกี่ยวกับรายการที่ผมมาเปิดนะครับ นะครับพี่โชคดีขอให้โชคดีครับนะฮะ ว่าเห็นพี่พี่โทรมานะมีคนได้ตะกรุดทองคำมีคนได้อะไรนะ เพราะทั้งหมดนี้รุ่นเนี่ยบอกเลยว่ารุ่นนี้ฮะคุ้มจริงๆครับรุ่นนี้นะฮะรุ่นเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะรุ่นเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นหากชอบถูกใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับนะ นะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่าพี่ๆนะครับมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยดีกว่า นะฮะ ทั้งหมดก็เหมือนเดิมพี่แถวละเก้านะครับหกแถวเอ้ยสี่แถวก็จะเป็นสามสิบหกรายการนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับพี่ชายนะฮะ รายการที่หนึ่งนะครับนะน้องขอโทษด้วยนะฮะอาจจะไม่ได้รับสายพี่ๆนะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้อาจจะรับได้น้อยมากนะครับเนื่องจากผม สัญญาณไม่ดีนะพี่นะครับผ่านนะฮะอยู่แบบแถวเขาเลยพี่นะครับนะวันนี้กลับมาถึงเรียบร้อยแล้วนะไปรับพระมาพี่รายการนี้เปิดออกมาฮะรายการที่หนึ่งเปิดออกมาเป็นเนื้อเกสรนะครับนาตะกรุดเงินนะฮะนี่ เป็นตะเกสรตะกรุดเงินนะครับ ไอ้กำไรเงินนะครับกำไรเงินเลขคนเบอร์สองเจ็ดนะพี่ชายนะครับเป็นกำไรเงินนะครับรายการนี้เอาไปที่สี่ร้อยบาทครับรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อใบลาน นะครับรายการนี้เป็นเนื้อใบลานนะฮะสักครู่นะพี่ นะครับ เนื้อใบลานตะกรุดเงินเหมือนกันฮะเนื้อใบลานตะกรุดเงิน เลขค้นเบอร์ห้าเจ็ดพี่รายการนี้แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท ต่อมาครับรายการที่สาม โอ้โหรายการที่สามเป็นเนื้อทูโทนนะฮะอุดอุดโคดนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขเก้าตัวเดียว อุ้ยสวยเลยครับนะหมายเลขเก้าตัวเดียวสวยเลย นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์ครับหมายเลขเก้าเดียวน้องขอแบ่งปันที่ หกร้อยบาทนะครับเลขเก้าตัวเดียวนะฮะเนื้อทูโทนนะครับต่อมาครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่โอ้โห นี่ฮะ องค์นี้เปิดออกมาครับ เลขคนเบอร์สามแปดจินดามณีตะกรุดเงินห้าดอกครับ นี่ฮะ ตะกรุดเงินห้าดอกครับพี่รายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับราคาเดิมพี่ชายรายการที่สี่นะฮะ มาเลยต่อพี่นะฮะรายการถัดไปครับรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้าเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทูโทนนะฮะ กำไลข้อมือเงินครับเนื้อทูโทน นี่ฮะ เนื้อทูโทนกำไลข้อมือเงินนะครับ ด้านล่างเป็นธูปนะฮะผงธูปนะฮะด้านบนเป็นชั้นหมาก เลขโค้ดเบอร์พี่ห้าสามรวมได้แปดเลขรวยฮะ นี่ฮะ รายการนี้ครับขอแบ่งปันพี่น้องนะฮะ ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับเอ้ยสี่ร้อยพอนะฮะสี่ร้อยพอ สี่ร้อยพอครับพี่ชายนะฮะต่อมาเป็นรายการที่หกครับ รายการที่หกเปิดออกมาครับโอ้โหเป็นเนื้อทูโทนครับพี่ นะครับนะเนื้อทูโทนมาต่อเนื่องเลยครับเนื้อทูโทนนะฮะ นี่ฮะโอ้โห เนื้อทูโทนนะครับเลขโค้ดเบอร์พี่หมายเลขเก้าหกครับนี่ฮะ สวยๆเลยครับรายการนี้นี่ฮะ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดเปิดมาครับ โอ้โห รายการนี้ฮะ เป็นเนื้อทูโทนลงรักครับ เนื้อทูโทนลงรักพี่เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสองครับ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดสองครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้ครับเอาไปพี่ชายนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่แปดครับ รายโอ้โหรายการที่แปดเป็นเนื้อจินดามณีฮะ โอ้โห รายการที่แปดเป็นเนื้อจินดามณีครับเอาละครับ ที่สำคัญน่ารุ้นตรงเลขเลขเลขโค้ดมากพี่ เนื้อจินดามณีเลขโค้ดออกมาฮะ อุ้ย เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองตัวเดียวพี่ นะฮะ โอ้โหเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองตัวเดียวฮะรองหัวหน้าพี่นะครับนะจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทน้องขอที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสำหรับเนื้อจินดามณีนะครับ นี่ฮะเนื้อการบนสุดพี่รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าเปิดมาโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงธูปนะฮะตะกรุดเงินห้าดอกพี่เลขโค้ดเบอร์แปดสองพี่รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะติดตะกรุดเงินเต็มครับนะเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ชายตะกรุดนะฮะผมอ่าก็ห้าดอกพี่นะมีกี่องค์ก็หมดพี่นะห้าดอกเนี่ยนะฮะร้อนแรงจริงครับนะ ต่อมาครับเป็นองค์ที่สิบครับพี่ชายนะฮะองค์ที่สิบนะฮะ องค์ที่สิบครับรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อผงพุทธคุณลงรักครับโอ้โห นะครับ รายการนี้ค่อนข้างสวยเลยครับพี่ชายนะครับ นี่ฮะ เนื้อผงพุทธคุณลงรักครับแบบนึงนะพี่นี่ นี่ครับป้าบโอ้โห รายการนี้ยังสวยฮะ เนื้อผงพุทธคุณลงรักพี่เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดพี่รายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบนะฮะต่อมาเป็นรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดนะฮะน้องขออนุญาตเปิดโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อทูโทนตะกรุดทองคำครับ มาแล้วฮะ เนื้อทูโทนตะกรุดทองคำครับพี่ โอ้โห เนื้อทูโทนตะกรุดทองคำครับ เลขค้นเบอร์สี่หนึ่งครับ เลขค้นเบอร์สี่หนึ่งพี่ตะกรุดทองคำครับเนื้อทูโทนพี่รายการนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายนะฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะหนึ่งพันสองร้อยบาทครับ นะครับต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่รายการที่ สิบสองนะฮะ รายการที่สิบสองนะครับเปิดออกมาพี่ นี่ฮะ รายการนี้ฮะรายการที่สิบสองครับขออนุญาตเปิดออกมา เลขโค้ดเบอร์หกเก้านี่ฮะ นี่ฮะโค้ดเจ็ดห้านะครับ นี่ฮะโอ้โห นี่ฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สามบาทสามบาทนะเอ้ยสามร้อยบาทนะครับ รายการนี้เป็นเนื้อ ชั้นหมักนะฮะลงชั้นหมักทำผิวโบราณพี่นะฮะ สามร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามครับขออนุญาตเปิดพี่โอ้โห รายการที่สิบสามครับ รายการนี้เป็นเนื้อ ผิวโบราณครับ นะฮะรายการที่เป็นเนื้อผิวโบราณนะ นี่ฮะโอ้โหทูโทนด้วยนะ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์พี่สามสอง นี่ฮะรายการนี้ นี่ฮะ รายการที่สิบสามนะครับ นะฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพี่ชายนะฮะสามร้อยบาทนะครับนะต่อมาเป็นรายการที่สิบสี่ครับ โอ้โห รายการนี้สวย รายการนี้เป็นเนื้อผงทูบโรยมุกนะฮะโรยมุกสามกษัตริย์นะฮะโอ้ รายการนี้อย่างก้นคกโอ้โหเลข code number หมายเลขหกตัวเดียวด้วยพี่ เลข code number หมายเลขหกตัวเดียวหลักเดียวนะ โคตรสวยเลยพี่นี่ นะครับรายการนี้หกตัวเดียวขอแบ่งปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่นะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบห้าครับ โอ้โหรายการที่ห้าเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นหุ้มทองคำนะเนื้อเกสรหุ้มทองคำครับ นี่ฮะรายการที่เป็นเนื้อเกสรหุ้มทองคำพี่เลข code number พี่ นะฮะส่องให้พี่เลข code number ครับห้าสองครับนี่ โอ้โหเนื้อเกสรหุ้มทองคำพี่รายการที่เปิดไปที่พันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับ รายการถัดไปครับพี่เป็นรายการที่สิบหกนะครับ เออโอ้โหรายคนรายการที่สิบหกมาเป็นตะกรุด ทองคำนะ นี่ฮะมาเป็นตะกรุดทองคำพี่รายการที่สิบหกนะครับเนื้อเขียวมรกตพี่เลข code number เก้าหกนะครับเลข code number เก้าหกพี่รายการนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ นะฮะต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปพี่นะฮะรายการที่สิบเจ็ดครับ โอ้โห รายการที่เจ็ดเปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อ เนื้อดินเผาอุดมวลสารครับ ทำผิวโบราณพี่นะ ไม่ใช่ลงรักนะ รายการนี้ทำผิวโบราณนะครับ โอ้โห อุดมวลสารพี่เลขโค้ดเบอร์หกสี่นะครับ เลขโค้ดเบอร์หกสี่พี่รายการนี้สามร้อยบาทนะครับ รายการนี้สามร้อยบาทครับพี่นะฮะ รายการนี้ นี่ฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาเป็นการที่สิบแปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทูโทนนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อทูโทนนะครับนะ พื้นจินดามณีนะครับ นะ หน้าเป็นชั้นหมากพี่เรียกโค้ดเบอร์เก้าหก โอ้โห เป็นไงสุดจัดพี่ นะครับ สุดจัดพี่ปิดแผ่นทองด้วยพี่รายการนี้ขอเลย เนื้อจินดามณีนะครับนะ แล้วก็ด้านหน้านี่จะเป็นชั้นหมากปิดแผ่นทองด้วยรายการนี้ขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ ขอที่ห้าร้อยบาทพี่นะครับ รายการนี้รายการที่สิบแปดครับ นะครับ ขอโทษนะครับพี่นะครับ พอมีพี่พี่พี่โทรเข้ามาพอดีเลยครับนะฮะน้องขออนุญาตนะฮะลุยกันต่อครับ รายการนี้เปิดออกมาครับนะ เป็นเนื้อจินดามณีตะกรุดทองคำครับ รายการนี้นะฮะขอเปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพี่ โอ้ย ไม่ใช่แล้วพี่ครับ ไม่ใช่แล้วครับ หนึ่งพัน ไม่ได้แล้วพี่ รายการนี้ โอ้โห คิดหนักเลย รายการนี้คิดหนักเลยครับ เลขเบอร์หมายเลขหนึ่งตัวเดียวเลยคิดหนักเลยพี่เอ้ย รายการนี้ น้อง ขอที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สำหรับเลขรายการที่หนึ่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทผมปิดให้เลยครับนะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห จินดามณีเลขหนึ่งโหดจัดนะครับ ต่อมาพี่รายการต่อไปครับนะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะครับ โอ้โห โหดจัด โหดจัด โหดจริง เมื่อกี้คุณทองคำหมายเลขสอง โอ้โห พี่สุดจัด ต่อมาครับ รายการต่อไปพี่รายการยี่สิบสองเปิดมาครับ รายการยี่สิบสองเปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกลงรักครับ นะฮะ เนื้อก้นครกลงรักพี่ เลข code number พี่ หมายเลขเก้าเจ็ดครับ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่เนื้อก้นครกนะครับ ต่อมาพี่ชายครับ รายการต่อไปพี่เป็นรายการที่ ยี่สิบสามฮะ รายการยี่สิบสามเป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับ กำไรข้อมือเงินนะฮะ รายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่น้องที่ สี่ร้อย บาทนะครับ เลขโค้ดเบอร์เจ็ดหนึ่งรวมกันได้แปดครับ ต่อมาพี่ชายครับ รายการถัดไปครับ นะ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการยี่สิบสี่ครับเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณี นะครับรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับ โอ้โห โอ้โหนะฮะ อุดโค้ดนะครับเนื้อจินดามณีจินดามณีอุดโค้ดพี่เลข code number หมายเลขสิบด้วย โอ้โห เลขสิบเลขต้นด้วยครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่เนื้อจินดามณีพี่นะยอดนิยมที่สุดแหละนะครับต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปครับ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการยี่สิบห้าเปิดมาครับโอ้โหเป็นเนื้อจินดามณี นะครับทำผิวโบราณครับโอ้โห นี่ฮะจินดามณีทำผิวโบราณนะครับเลข code number หน้ามาลุ้นกันพี่ หู หนึ่งอีกแล้วพี่ นี่ฮะเลขโค้ดจินดามณีมีหมายเลขหนึ่งอีกแล้วครับ โอ้โห สุดจัดพี่อ้าวเนี่ยฮะ หนึ่งอีกแล้วพี่ เลข code number หมายเลขหนึ่งเนี่ยครับเนื้อจินดามณีพี่โอ้โหท่วมไหม อย่างนี้ท่วมไหมล่ะพี่นะครับรายการนี้ต้องขอแบ่งปันพี่ๆนะฮะที่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนะพี่นะต่อมาพี่ชายครับรายการถัดไปครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ โอ้โห รายการยี่สิบหกโอ้โหเปิดมาต่อเนื่องเลยพี่ เนื้อจินดามณีปิดแผ่นทองครับ ถ้าเลขหนึ่งอีกนะผมว่าแม่งโคตรสุดนะฮะ ถ้าเลขหนึ่งอีกนะรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับ เปิดออกมาฮะโอ้โหเลขคนเบอร์แปดเจ็ดนะฮะรอดไปพี่เลขคนเบอร์แปดเจ็ดนะครับรายการนี้เปิดเป็นปันพี่น้องที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่นะครับรายการนี้นี่ฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เปิดมาครับ โอ้โหเป็นเนื้อเขียวมรกตเนี่ยปิดแผ่นทองพี่เนื้อเขียวมรกตปิดแผ่นทองเลข code number พี่ หมายเลขแปดโอ้โห นี่คือลังเทพแล้วพี่นะฮะ ลังนี้ลังเทพแล้วไม่ใช่ลังธรรมดาแล้วครับ เนี่ยฮะ โอ้โห เลข code number หมายเลขแปดตัวเดียวหลักเดียวเลขรวยพี่รายการนี้น้องขอที่ เจ็ดร้อยบาทพี่ปิดแผ่นทองเลขแปดนะขอที่เจ็ดร้อยบาทนะครับโอ้โห นะครับต่อมาครับเป็นรายการยี่สิบแปดครับนะเป็นรายการยอดนิยมอยู่แล้วพี่นะครับ รายการยี่สิบแปดนะครับขออนุญาตเปิดนะฮะ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อผงเป็นเนื้ออะไรพี่เป็นเนื้อ เป็นเนื้อ อ่าเป็นเนื้อหินดินเผานะฮะเนื้อดินเผาเลข code number หนึ่งห้าโรยผงสามกษัตริย์พี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทสวยมากนะครับสวยมากเลยต่อมาการยี่สิบเก้าครับ รายการยี่สิบเก้าเปิดมาครับ โอ้โหรายการนี้นะครับรายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานนะครับอุดโค้ดนะฮะอุดโค้ดด้วยนะครับ แป๊บนึงนะพี่นะ แกะแบบ เนื้อดำใบลานอุดโค้ดนะฮะเลข code number สี่เก้าพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพี่เนื้อดำใบลานนะครับนะครับรายการยี่สิบเก้าต่อมาเป็นรายการที่สามสิบครับ รายการที่สามสิบออกมาเป็นเนื้อดินเผาฮะ นี่ฮะเนื้อดินเผา เนื้อดินเผา ตะกรุดเงินห้าดอกนะครับเฉพาะเนื้อดินเผานะพี่นะจะมีฝังมวลสารด้านหลังแทนเพราะไม่สามารถฝังข้างหน้าได้พี่มันงั้นจะแตกนะครับเพราะเป็นเนื้อดินพี่นะรายการนี้ code number เก้าสองพี่นี่ นี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้ นะฮะ ต่อมาครับเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะฮะ รายการที่สามสิบเอ็ดเปิดมาครับโอ้โหรายการนี้ นะฮะรายการนี้เป็นเนื้อชั้นมาอุดโครสนะฮะ เนื้อชั้นมาอุดโครสนะครับเลข code number พี่สี่สี่ครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยครับสี่สี่เอาไปสี่ร้อยพี่ต่อมาพี่รายการที่สามสิบสองครับ โอ้โหรายการที่สามสองเป็นเนื้อขาว ขาวตะกรุดทองพี่โอ้โห เลข code number พี่ห้าเจ็ดนะฮะเลข code number ห้าเจ็ดนะพี่นี่ รายการนี้ครับนั้นหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่รายการต่อไปครับรายการที่สามสิบ สามครับ สามสิบสามเปิดมาครับโอ้โหเป็นเนื้อผงธูปนะครับ สามสิบสามเปิดมาเป็นเนื้อผงธูปนะครับ นะฮะ ผงธูปตะกรุดเงินนะครับ รายการนี้พี่ สามสิบสามเลข code number พี่สามสี่พี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชัยครับรายการถัดไปครับ รายการถัดไปพี่รายการที่สามสิบ สี่นะฮะ ที่สามสาม สามสี่เปิดมาฮะ โอ้โหรายการนี้หุ้มทองคำก็มาฮะรายการนี้หุ้มทองคำก็มาพี่รายการนี้เป็นเนื้อ two-tone คละนะฮะเป็นเนื้อ two-tone นะฮะหุ้มทองคำพี่เลข code number พี่หมายเลขหกห้าเนี่ย หมายเลขหกสิบห้าพี่รายการนี้ขอแบ่งปันพี่น้องที่หนึ่งพันห้าร้อยบาทราคาเดิมพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายครับรายการถัดไปพี่นะรายการที่สามสิบห้า นะครับรายการที่สามสิบห้าเปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับปิดแผ่นเงินเนี่ย เนื้อเขียวมรกตปิดแผ่นเงินครับ เลข code number พี่หนึ่งศูนย์ศูนย์โอ้โห code number หนึ่งศูนย์ศูนย์นี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทครับต่อมาพี่ชายครับรายการสุดท้ายพี่รายการที่สามสิบหก รายการที่สามสิบหกเปิดมาฮะ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกฮะ รายการนี้เป็นเนื้อก้นครกตะกรุดทองคำครับพี่ เลข code number พี่อยู่ไหนเอ่ยเลข code number พี่หมายเลข ห้าสามครับโอ้โหรวมมันจะแปดพี่รายการนี้หนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาทพี่สำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันนี้พี่นะทั้งหมดยี่สิบเอ้ยสามสิบหกรายการหากชอบใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่วันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ